ตาแตกทั้งเอเชีย ซุปตาร์หนุ่ม เปลี่ยนลุคสุดเท่หล่อคมเข้มจำแทบไม่ได้ ขึ้นแท่นคุณพ่อป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับซุปตาร์สุดหล่อยอนบิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของพระเอกดังจริงๆ เพราะนอกจากจะได้เป็นคุณพ่อแล้ว ผลงานในวงการก็มีให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด ซึ่งล่าสุดยอนบินกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ระดับบล็อกบัสเตอร์รับประกันความเข้มข้นบีบหัวใจที่นำโดยวังจองมินและยอนบิน สองนักแสดงแถวหน้ามาเจอกันในเรื่อง The Point Men ซึ่งมีกำหนดเข้าฉายในไทย สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ในโรงภาพยนตร์ ล่าสุดมีการเผยภาพยอนบินในมูฟวี่เรื่อง The Point Men ที่เปลี่ยนลุคใหม่เป็นหนุ่มผิวแทนจะมาในมาดหล่อเข้มหนวดเคราเข้าลุคชาวแขก ในบทของพักแทชิก เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเกาหลีผู้เชี่ยวชาญพื้นที่ในประเทศของเขตตะวันออกกลาง ซึ่งทิ้งห่างบ้านเกิดเกาหลีไปนาน เขาใช้ชีวิตที่มีบาดแผลในอดีตฝังใจจากการไม่สามารถช่วยชีวิตตัวประกันที่เกิดเหตุในประเทศอิรักได้และด้วยความผิดหวังในตัวหัวหน้าทำให้เขาอยากออกจากงาน แต่เมื่อเขาทราบข่าวว่ามีตัวประกันชาวเกาหลีตกอยู่ในอันตราย เขาจึงรีบรุดไปอย่างที่เกิดเหตุคืออัฟกานิสถาน